สวัสดีครับ มาชมไลฟ์สดกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ นั่ง cable car นะครับ หรือว่ากระเช้านะครับ ขึ้นมา เที่ยวชมหิมะที่อยู่ด้านบนสุดของบนภูเขานะครับ เขาเรียกว่า monster นะครับ ลมแรงแล้วก็หิมะตกหนักมากด้านบน สวยสุดๆเลยครับ สวยสุดๆ อันนี้สภาพด้านนอกนะครับ ของต้นไม้จะเห็นนะครับว่ามัน มัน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 สวยงามนะครับ มันเหมือนต้นคริสต์มาส <laughs> ต้น ต้นคริสต์มาสนะครับ สวยจริงๆนะครับ หิมะเกาะแล้วก็ อ่า ดูรูปทรงเป็นต้นคริสต์มาสหน้าหนาวเลย ก็จะเห็นนะครับ cable car นะครับ หรือว่ากระเช้านะครับ วิ่งสวนกันไปนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงตลอดนะครับ ด้านบนมันอะไรเป็นอะไรที่แบบ อ่าเขาเรียกว่าสุดยอดจริงๆอ่ะบอกตรงนะสุดยอด หิมะตกลงมาหนักนะครับ แต่ว่า ความสวยงามนะครับ มันอลังการเป็นแบบ monster เลยล่ะนะครับ อันนี้ก็เป็น cable car นะครับ ที่จะสวนขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ดูต้นไม้ด้านนอกนะครับ สวยงาม โอ้โห เช็ดแล้วก็ ดูดีมากเลย มาแล้วครับ cable car หรือว่ากระเช้ากระเช้าสีดาสวนขึ้นไปแล้วครับ หิมะมันก็ตกลงมาปล่อยๆนะ แต่ด้านบนอ่ะ ด้านบนอ่ะเยอะจริงๆ แล้วตกตกแบบ เยอะแล้วก็ลมแบบพัดเข้า โอ้โห กระทบเข้าใบหน้านี่แบบ ชา เย็นชาเลยนะครับ <laughs> อ่าดูกระเช้า มันจะสวนกันไปกับกันมานะครับ ขึ้นบ้างลงบ้างนะครับ บรรยากาศแบบสุดๆเลย ต้นไม้ครับต้นไม้ หิมะเกาะเต็ม
No, they come.
หนาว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 
Mhm.
No internet อะ
ไม่สวย
Dark Cable car นะครับ cable car อีกคันก็กำลังสวนขึ้นมานะครับ กระเช้ามันก็จะสวนขึ้นสวนลงตลอดนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาได้เรื่อยๆนะครับ มาได้เรื่อยๆ เปิดจนถึงกี่โมง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห หิมะเริ่มตกลงมาแล้ว ตกลงมาแบบโปรยโปรยโปรยปลาย <laughs> ญี่ปุ่นสวยงาม ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่น่าเที่ยวนะครับ ชอบบรรยากาศของญี่ปุ่นมาก Cable car หนึ่งสองสี่ครับ หนึ่งสองสี่ กำลังจะลงแล้วนะครับ ลงไปเรื่อยๆ โอ้ ไปเลย อันนี้ทางลง ระบบของเขาดีมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าระบบ safety อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคเลยละนะครับ ระยะทางมันไม่ใช่ใกล้ๆนะ ที่เป็นกระเช้าเนี่ยที่จากด้านล่างสุดจนถึงข้างบนสุดนะ นั่งนั่งกระเช้าประมาณสัก เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ มันก็ได้บรรยากาศนะครับ ชมความงามของ อ่า บรรยากาศโดยรวมนะครับ เพราะเราอยู่ด้านบนเราสามารถที่จะเห็นบรรยากาศแบบ ภาพรวมได้นะครับ มันสวยจริงๆ อันนี้ รอบๆนะครับ อันนี้มันอยู่ตีนเขาแล้วนะครับ มันอาจจะยัง ต้นไม้ มันยังไม่มีหิมะเท่าไหร่ มันอาจจะร่วงโรยไปหมด แต่ด้านบนนะครับ มันแบบ เป็น monster เลยนะครับ เอ่อเป็นรูปอะไรต่างๆนะครับ แล้วแต่เราจะจินตนาการ สวยจริงๆครับ อันนี้เราเรากลับลงมาแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อ เราขึ้นไปตอนช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ใช้เวลาด้านบนก็ประมาณเกือบ เกือบชั่วโมงเดินนะครับ เขาจัดรูทจัดเส้นทางการเดินเที่ยวชม สวยมากเลยนะครับ เขาจัดให้ นะ แต่ว่ามันหนาวเหน็บมากข้างบนคือ นะครับ รถมันก็จะสวนกันอย่างเงี้ยรถ เรียกว่ากระเช้านะครับ ที่นี่เขาเรียกเป็น cable car นะครับ ก็จะสวนขึ้นลงลงนะครับ ท้องฟ้ามัน มันไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหิมะตกแล้วก็ลมแรงด้วย เสียดายถ้ามันท้องฟ้าแจ่มใสเนี่ยมันจะสวยมากๆ กระเช้า หมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งร้อยครับ มาแล้วหนึ่งร้อย หิมะขาวโพลนนะครับ ไปทั่วภูเขาเลย วินดี้ ลมแรงมากครับด้านด้านนอก ได้ยินแบบชัดเจน ว่า เราจะเห็นนะครับว่าด้านนอกมันจะมืดๆเลยนะครับ มันมืดมันไม่ มันไม่ท้องฟ้ามันไม่เคลียร์มันไม่มันไม่แจ่มใสเลยอะ เสียดายถ้าท้องฟ้าแจ่มใสมันจะสวยงามนะครับ โอ้โห ได้ยินเสียงลมแบบชัดเจนเลยนะครับ <laughs> ลมแรงมาก <laughs> ลมแรง น่าจะใกล้ถึงฐานด้านล่างแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ลมแล้วลมพัดแรงจริงๆเลย เคเบิลคาร์หมายเลขหกสิบเก้าไปแล้ว อ่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เห็นหลังคานั้นก็คือ เป็นเป็นฐานของเคเบิลคาร์นะครับ ที่อยู่ด้านล่าง เสียดายนะครับ ท้องฟ้ามันไม่เคลียร์นะ มันก็เลย มันก็มีความสวยงามนะครับ แต่ว่ามัน ถ้ามันเคลียร์มันไม่ อ่า มันไม่ลมแรงนะ มันจะสวยจริงๆ สวยสุดๆนะครับ ตอนที่มาตอนประมาณ สิบเอ็ดโมง ลานจอดรถนี่มันก็ มันไม่มีหิมะเยอะขนาดนี้นะ ดูดีผ่านไปแค่ประมาณ สองชั่วโมง ตรงที่จอดรถนะครับ หิมะเต็มเลย เรามาถึงแล้วนะครับ เข้าไปด้านในก่อน ไปไปรับฮีเตอร์ก่อนมันหนาวมาก <laughs> ไปรับความร้อนก่อน ไม่เย็นจะเยือก จึงจึง อ้าวจอดแล้วนะครับ จอดแล้ว จอดแล้วครับ ลงมาอย่างปลอดภัย ลงมาอย่างแบบ smoothly เลยนะครับ ต้องจอดสนิทนะครับ มันประตูถึงจะเปิดนะครับ ระบบ safety ระบบความปลอดภัยของที่นี่สุดยอดเลยครับ ประตูเปิดแล้วครับ อืม นี่นะครับ ระบบ เคเบิลคาร์นะครับ หรือว่ากระเช้า โอ้โห สุดยอด เข้าไปด้านในก่อนครับ เข้าไปด้านในก่อน หนาว
秋田時
โอ้น้องหมา น่ารักมาก ตัวใหญ่
ชื่อ ชื่อ北斗
อ๋อ
เนม
สกีรีสอร์ท ฮอกกุโตะ
北斗
ฮอกกุโตะ
ชื่อ北斗
น่ารักครับ น้องหมา
เป็น
เฟมัสอ่ะ เข้ามาด้านในก่อน หนาว
แต่ที่ไม่ถูก